ไปต่อในพื้นที่จังหวัดยะลานะครับ จังหวัดยะลาจัดพิธีต้อนรับสัญญาบัตรพัดยศ และแสดงมุทิตาสักการะ พระเทพวชิรนายก เจ้าคณะจังหวัดยะลา เจ้าอาวาสวัดเวรุวัน จังหวัดยะลาจัดพิธีต้อนรับสัญญาบัตรพัดยศ เจ้าคณะจังหวัดยะลา เจ้าอาวาสวัดเวรุวัน ซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าพระราชทานสัญญาบัตรแต่งตั้งสมณศักดิ์พระราชาคณะ พระราชปัญญามุนี เป็นพระเทพวชิรนายก ดีลกปริยกิจ ตรีปิฎก บัณฑิต มหาคณิสร บวรสังฆาราม คามวาสี พระราชาคณะชั้นเทพ เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2565 และเข้ารับเมื่อวันที่ 30 มกราคม 2566 ที่วัดกระพังสุรินทร์ อำเภอเมืองจังหวัดตรัง โดยวันนี้นายสุพจน์รอดเรืองณหนองคาย ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา พร้อมด้วยนายอำนาจชูทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา ได้นำส่วนราชการและพุทธศาสนิกชน ศิษยานุศิษย์และสงฆ์สมณศักดิ์10 รูปร่วมพิธี ที่ศาลาการประเรียนวัดเวรุวัน อำเภอเมืองจังหวัดยะลา
สำหรับพัดยศมีการพัฒนาการมาจากพัดใบตาลและตาลปัตรแต่พัดยศมีความวิจิตรงดงามแตกต่างจากตาลปัตรธรรมดาทั่วไป เนื่องจากเป็นพัดที่พระเจ้าแผ่นดินโปรดทำขึ้นเป็นพิเศษ เพื่อพระราชทานแก่พระสงฆ์ที่ทรงเลื่อมใสศรัทธา ต่อมาจึงกลายเป็นพัดที่พระราชทานแก่พระสงฆ์ที่ทรงแต่งตั้งให้มีสมณศักดิ์เพื่อเป็นการประกอบเกียรติยศ ร่วมกับเครื่องประกอบอื่นๆตามลำดับชั้นสมณศักดิ์ครับ